เอาละครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV นะครับรายการที่ใช้คำว่านะครับเปลืองที่สุดในโลกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดลองนะครับฆ่าหุ่นยนต์ด้วยอาวุธสามชนิดนะครับก็จะมี Barrett นะครับแล้วก็ เอ เค เอ เค เอ็ม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ซี โฟร์ นั่นเองอ่ะผมจะมาทำการทดลองดูนะครับว่าไอการฆ่าหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากร กระสุน ซี โฟร์ เอ่อจำนวนเท่าไหร่นะครับอ่าก็อย่างแรกที่เราจะลองเลยก็คือนี่นะครับ Barrett นะครับหยิบมาเลยอืม ซึ่งกระสุนทั้งหมดที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีร้อยนัดนะครับรวมในปืนด้วยโอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Barrett เลยอันแรก นี่ครับ เอาตัวไหนดีเอาตัว นู้นดีกว่า วัดระยะก่อน สองร้อย สี่สิบเอ็ดเมตรอ่ะปรับไปที่ zero สองร้อยนะครับอ่ะเริ่มยิงเลยดีกว่า ปุ๊กก็ให้ อืมแล้วอยู่ไกลนะครับหุ่นยนต์มันจะงงว่า ใครยิงมัน <laughs> โอเคยิงไปเรื่อยๆครับ แม็กที่หนึ่งผ่านไป ยิงรัวมากไม่ได้ครับเพราะปืนดีดมาก ยิงเข้าไปครับ ซึ่งระยะนะครับก็จะมีผลทำให้ damage ของกระสุนนั้นลดลงด้วยนะครับอ่าแต่ว่าสองร้อยเมตรนี่ก็ไม่เท่าไหร่ ก็พอรับได้ ไม่แตกต่างมากมั้ง ร้อยเมตรกับสองร้อยเมตร ก็คงรู้กันอยู่นะครับว่ากระสุน Barrett นั้นแรงแค่ไหนนะครับเออนี่ยิงไปสี่แม็กแล้ว มันยังไม่ร่วงเลยถึกอะไรขนาดนั้นครับหุ่นยนต์ดูดทรัพยากรจัดๆเลย ก็ยิงโดนนะ ผมก็ว่ายิงโดนแหละ เอาอีกแล้วครับ กระสุนค่าปล่อยแล้ว โอ้ยปืนเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองครับอะไรกันครับเนี่ย ปืนจะพังอยู่แล้ว โอ้ยเราจะเอาตัวนู้นเราจะไม่ยุ่งกับตัวนี้ เอ้ยยังไม่ร่วงอีกนะ เอ้ยเริ่มแล้วเริ่มเซแล้วครับเอาแล้วปืนกูก็จะพังแล้วเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เฮ้ย รู้สึกว่าจะโอเค ร่วงแล้วนะครับเดี๋ยวมานับกันว่าใช้ไปกี่แม็ก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแม็กนะครับในการจัดการหุ่นยนต์หนึ่งตัวนะครับหกสิบนัดนั่นเองโอ้โหเนี่ยถ้ามันนิ่งอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเอ่อตายแล้ว <laughs> วงจรพังเสียหายแล้วโอเคก็ปืนเราก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับก็สำหรับ Barrett ก็จะประมาณนี้ หกสิบนัดหกแม็ก เปลืองทรัพยากรจัดๆเลยครับโอเคทีนี้เราก็จะมาลองไออาวุธชิ้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือนี่เลย เอ เค เอ็ม นะครับแล้วทำไม ไม่เอากระเป๋าวางว่าเราโอเค หยิบกระเป๋ามา ผมต้องใส่ชุดเกราะไปด้วยนะเผื่อกันมันไอหุ่นยนต์มันยิงนะเพราะว่า เออเราต้องไประยะใกล้นะครับในการเอาปืนไรเฟิลจู่โจมยิงระยะไกลอย่างนี้มันน่าจะไม่คุ้มนะดูจากสภาพแล้ว ซึ่งผมก็เตรียมสถานที่ไว้แล้วนะครับใน มันก็อาจยิงลอดเข้ามารูมาได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่แม่นมากนะครับสำหรับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ อ่าเรามาลองกันเลยอ่านโอ้โหแม่งยังไม่เข้าระยะเลยแม่งยิงละแต่ว่า เอ เค Magmo นะครับลืมบอกว่าเอามาสิบแม็กนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนัดมาดูกันใช้กระสุนไปเท่าไหร่ โอ้ยโดนยิงด้วยเอ้ยแต่เลื่อนไปรถไว้เลื่อนไปรถไว้ กราดเข้าไปกราดเข้าไปเปลี่ยนแม็ก โอ้ยมันใกล้ใกล้ไปไหมเนี่ย ใกล้ไปไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงละ โอ้ยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วซึ่งสถานการณ์จริงนะครับเราก็คงไม่มาสู้กับหุ่นยนต์ขนาดนี้แล้วเอ้าชิบหายแล้วมันไปอย่างนี้โอ้ย ยิงเข้าไปยิงด้วยยิงเข้าไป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  ข้าตุนข้าปอกอีกกู เลือดเหลือสามเจ็ดโอ้ my god ถ้าผมตายผมจะเกิดมาแล้วก็เก็บของมายิงใหม่นะครับ วะไหนละ เอ้ยแล้วออกมาอย่างนี้ ดู ได้เลยยี่สิบหกละ ยิงจนพอจะตายครับ ไปไหนละ ยิงมาดิสู้กันเอาอีกกระสุนครับปล่อยแล้วโอ้ my god เหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โอ้ตายโอเค เกิด ไม่รู้ว่าตอนมันเดินกลับน่าเลือดน่าจะไม่ regen หรอกมันจะโกงเกินไปนะถ้าออกจากพื้นที่ที่เราบวกอยู่แล้วเลือด regen เนี่ย search ครับ โอเคเก็บมา อ่ะมาเจ้าหุ่นยนต์ เจ้าหุ่นยนต์หน้าโง่ มายิงต่อซิมามา ฆ่าปอกอีกแล้วโธ่ไม่มีที่ซ่อมปืนด้วย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าปอกบ่อยมาก โอเคเปลี่ยนมุมกล้อง เอาอีกแล้วค่าปอกบ่อยมากครับ ตายเหอะเสียเวลาเนี่ย ค่าปอกบ่อยอย่างนี้ โอ้ยค่าปอกไวมาก โอ้ยเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก หมดไปกี่แม็กแล้วสามแม็กมั้ง โอ้ย เจ็บเจ็บจัดเอ้ยเข้าปอกไวเกินไม่ต้องยอมตายครับจังหวะนี้ โอเค รู้สึกว่าต้องเอาที่ซ่อมมานะครับเดี๋ยวผมไปเอาที่ซ่อมก่อนโอเคผมได้เสกที่ซ่อมมาแล้วเดี๋ยวทุยที่ผมได้เสกที่ซ่อมมาแล้วครับเดี๋ยวไปซ่อมปืนกันดีกว่ารู้สึกว่ามันจะขาดลำกล้องเกินไปนะเออแล้วก็ผม เอาปืนยิงเนี่ยบางทีลุมันก็อาจจะไม่โดนนะครับก็ถือว่าเป็นค่าประมาณเอาแล้วกันนะครับ เป็นการทดลองนะ ไม่คิดอะไรเยอะเพราะว่ามันไม่มีใครมา ไล่ยิงหุ่นยนต์อย่างนี้หรอกเปลืองทรัพยากรนะครับ โอ้ เอ เค เหลือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ่อมก่อนเลย เก็บชุด เสื้อผ้าพังหมดแล้วโอ้ยโอเค ต่อจ้า ไอ้เจ้าหุ่นยนต์เจ้าปัญหามาดิเอ้ยยังคาปอกอยู่เลย อันนี้ มาโดนโดนก็มาสิ อยู่ไกลไปอ่ะ มาหน่อยสิเข้ามา Come on หยอดหยอดอ่ะหยอดหยอดไปเรื่อยๆอย่างกับปราบบอสเนี่ย ซึ่งบอสมีหลายตัวเกิน โอ้ดีจัง เอ้ยยังไม่ร่วงกันดิอ่ะ เหลือกี่แม็กเนี่ย ใกล้หน่อยไป มาเร็ว มา ใกล้หน่อยพี่ ไม่มันเลยอ่ะยิงหยอดๆอ่ะ แต่ใกล้ก็เดี๋ยวตายอีก เฮ้ยมีเหนื่อยมีเหนื่อยเอาหมอบตรงนี้แล้วกัน กระสุนข้าปอกกูไปละ ลุกสิโธ ลุกสิ ไปต่อปืนก่อนวู้ฮู้ เดี๋ยวมายิงต่อนะ โอ้ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ข้าปอก อืม ไหนจ๊ะเจ้าซีอยู่ใส อุ้ยอยู่นี่ไง อ๋อก็มาสิวะอืออือ อ้าวล่วงแล้วครับท่านผู้ชมวู้ฮู้ หมดพอดีหมดแม็กพอดีอ่ามาดูใกล้ๆนี่ครับพอมันตายมันก็จะยืนนิ่งๆอย่างนี้ซึ่งใครจะไปคุ้มล่ะโอ้โหเดี๋ยวพอเซิร์ฟรี ก็รีใหม่เหมือนเดิมหุ่นยนต์อ่าเรามานับแม็กกันนะครับ ว่าหมดไปกี่แม็ก โอเคเหลือทั้งหมด สามแม็กนะครับคุณผู้ชม เท่ากับเราเสียไปเจ็ดแม็กอ่าเอาเจ็ดคูณเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้ก็มีบางนัดที่ยิงไม่โดนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมคูณก่อนเจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดนะครับห้าร้อยยี่สิบห้านัดนะครับคุณผู้ชมอ่าตีตีตัวเลขกลมๆห้าร้อยนัดครับถ้าโดนแบบทุกนัดเลยอ่าประมาณห้าร้อยนัดนะครับโอ้ยใช้ทรัพยากรเยอะมากโอเคบ๊ายบายสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะทีนี้เรามาลอง ซี โฟร์ กันดีกว่านะครับสิบลูกผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะร่วงหรือเปล่านะครับอ่าเรามาทดสอบกันเลย ทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หยิบกระเป๋ามา สิบลูก เอ่อเท่าที่ผมลองนะครับไอ้ระเบิดลูกหนึ่งมันก็สามารถเป็นตัวจุดชนวนระเบิดให้ลูกอื่นๆด้วยนะครับก็วิ่งไปปุ๊บวางให้ครบ แล้วก็อาร์มแท็บลูกเดียวพอ
โนมือ เอ้ย เออ บอมบาย
มาดูกันว่าจะร่วงมาอ้าวอ๋อมันจะคาไว้ก่อน หุ่นยนต์ที่ตายแล้วมันจะนิ่งสักพักหนึ่งนะครับเหมือนรถเลยแล้วก็ซากก็จะหายไป เออเว้ยถ้าระเบิดอยู่ในกระเป๋าเอ่อระเบิดจะพังนะครับมันจะไม่ทำ damage ครับมันจะกลายเป็นระเบิดพังไปเลย โอเคโอ้ยมันไม่ ผมจะยกมือ ผมจะยกมือ ยิงไหมเอายิงเอาเวแล้วไงอย่าใกล้มากนะครับเพราะว่า โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ทัน อ่าไม่ทันเวรกรรม มาแล้ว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  โอเค มาแน่จริงแน่จริงมาสิ วาง arm trap arm trap ก่อนที่กูจะตายไม่ทันอ้า ดูดิกูมีเกาะแล้วกูจะตายไหม Arm tap arm arm สิ มาแล้วก็วิ่งมา วิ่งมาสิ วิ่งมาตูม อืมทำอย่างนี้เลยแล้วกัน Arm tap บูท Arm tap อ่าตายไม่รอดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเห็นด้วยอ้า มันเห็น ปิ้ว เข้าไปอยู่ข้างในได้ไหมเนี่ย ซอมบี้บานเลยอ้ากูวิ่งออกกันได้ จังหวะนี้แหละกด arm tap แล้วก็กดยิง มามึงมามาดิเร็ว มาสิ ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่ทันครับ อ้าย ได้เวลาแล้ว อืม อุ้ยเราต้องไปตายสิโททำไมตายทุกรอบเลยไม่เข้าใจ เฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ damage ตูม เฮ้ยเอาเป็นว่า ไม่สามารถทำได้แล้วกันครับ ตัดจบเปิดประกรณ์ไทย โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ทดลองให้ดูแล้วนะครับว่าเออปืนบาเลตนั้นสามารถไอ้ล้มไอ้เจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยได้อะต้องใช้กระสุนถึงหกสิบนัดหรือหกแม็กเลยนะครับอ่าส่วนเจ้าปืน เอ เค เอ็ม นะครับ ก็ใช้ไปทั้งหมดเจ็ดโม่นะครับห้าร้อยกว่านัดเลยนะครับอ่าส่วน ซี โฟร์ ล้มเหลวนะครับไม่สามารถทดลองได้นะครับแต่ผมเคยทำได้อยู่ก็ สิบลูกก็เอาไม่ลงนะครับเท่าที่ผมเคยทดลองได้นะอันนี้มาทดลองและถ่ายคลิปดูมันเฟลไปหน่อยนะครับเออเสียดายมากนะครับไม่สามารถเอ่อถ่ายภาพให้ดูได้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับการที่เราจะมาไอ้ล้มเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มเอาเสียเลยนะครับก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่มีหุ่นยนต์อยู่ด้วยนะครับก็ใช้การหลบหลีกเลี่ยงเอานะครับจะคุ้มกว่าไม่ไม่ควรที่จะไปยิงสู้นะครับเพราะว่าเออ damage หุ่นยนต์แรงจริงๆนะครับแต่เจ้าของเซิร์ฟเขาก็สามารถปรับ damage ของหุ่นยนต์ได้อีกแหละก็ เอาเป็นว่าก็ไม่สมควรจะไปสู้กับเจ้าหุ่นยนต์นี้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเปลืองกระสุนเอามากๆนะครับใช้มหาศาลเลยเราฟาร์มได้นิดเดียวแต่ต้องล้มหุ่นยนต์ตัวหนึ่งใช้ หลายร้อยนัดเลยทีเดียวเชียวนะครับส่วนสำหรับเซิร์ฟที่ไม่มีหุ่นยนต์ก็สบายไปนะครับเออหุ่นยนต์ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญพอสมควรเลยนะครับอ่าดูจากเอ่อช่อง YouTube ดังๆอย่างเช่นช่องพี่เบนะครับอ่าเขาก็มีหุ่นยนต์เขาก็เออเป็นอะไรที่น่ารำคาญพอสมควรเลยนะครับโอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับการที่ผมนั้นมาทดลองการล้มหุ่นยนต์ให้ดูนะครับก็ถ้าใครถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับแล้วถ้าหากอยากให้ผมทดลองอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับถ้าอันไหนผมสามารถมาทดลองให้ดูได้ผมก็จะมา อัดคลิปแล้วก็ลง YouTube ให้ดูนะครับ แต่สำหรับการทดลองไหนที่ผมไม่สามารถทำได้จริงๆ ก็ก็ต้องขอโทษไปณที่นี้ด้วยนะ เพราะอย่างอ่ะซีโคเนี่ยผม ทดลองหลายรอบแล้วมันก็ fail นะครับ เออ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ